ข่าวลือหนาหูครับพี่น้อง ล่าสุด สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาของกัมพูชา อาการทรุดหนัก ติดต่อขอเข้ามารักษาตัว ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎของไทย ขอเข้ามาฟอกไตครับพี่น้อง
เด้นะ ป่านนั้นว่าออกมาประกาศ ไทยปิดไปโลดว่าปิดด่านไปโลดนะ ร้อยหาห้าร้อยปี สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุคู่สุคนนะ ข่าวลือออกมากระหนาหูนะมียูทูบเบอร์นะทาง วิธีสองฝั่งโขงได้เอาลงมาไว้นะว่า เออนะฮุนเซนนะติดต่อไปทางผู้ยกผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยขอเข้าไปรักษาตัวขอฟอกไตด่วนอืมนะคือมือก่อนก่อนก่อนหน้านั้นคือออกมาบอกว่า เอ้าปิดด่านไปโลดสักร้อยหาห้าร้อยปีครึ่งพันปีพุ่นนะเอ้า จิบอยู่ฮอดฮอด ห้าร้อยปีสมว่านี่นะ อืม สิเด้นะ จะได้มีการเปลี่ยนแปลงในไวๆในตัวถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดเราบ่ได้ฟอกไตได้ล่ะ ปกตินี่ถ้าเกิดว่า อัน คนมีเงินคือลาวนะนะ อ่ะอันนี้ เว้าลงกันนะว่า คนคือบุญเส้นนะ อดีตนายกฮุนเซนเนี่ยนะ ลาวหันเป็นคนมีเงินมีเครื่องบินส่วนตัว เป็นอย่างคือเราบ่ไปรักษาอยู่ประเทศสิงคโปร์ เพราะว่าสิงคโปร์นี่แพทย์หมอเขาก็ดีคือกันได้เป็นอย่างต้องมาอย่างมารักษาไทยนะ คิดฮอด การบริการของแพทย์หมอทางฝั่งไทยหรือว่าจังใดนะ ฮุนเซนนี่เคยเข้ามารักษาอยู่ในประเทศไทยตลอดเลยนะช่วงระยะหลายๆปีที่ผ่านมานะ แต่เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่มีปัญหากันนะ ก็เลยเรื่องชายแดนนั่นแหละก็เลยเห็นให้เราค่ะนะ บอกเข้ามารักษาตัวที่ทางฝั่งไทยนะ ก็เลยว่าเล่น บาดใหญ่ใส่นะว่าเออนะ ปิดไปโลดปิดร้านไปโลดนะ ร้อยห้าห้าร้อยปี แต่มื้อนี้เราจะกลืนน้ำลายตัวเองขอเข้ามารักษาตัวที่ฝั่งไทยนะ มันต้องมีอย่างสักอย่างหนึ่งแหละนะ มันต้องมีอย่างสักอย่าง ถ้าเกิดว่าเราป่วยเราอยากไปรักษาตัวค่ะนะสิงคโปร์กะเขาก็เปิดให้ได้สิงคโปร์มาเลเซียนี่ก็คือว่าดีคือกันนะเรื่องด้านการรักษาเรื่องด้านแพทย์หมอแต่ว่าการบริการอาจจะอาจจะบ่เท่าไทยนะ เราสิกลืนน้ำลายตัวเองวะ บัดนี้สิมาตายก่อนอายุห้าร้อยปี เอ้าบัดนี้นะ ไทยกับเขมรก็สิได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางใหม่และบัดนี้ถ้าเกิดว่าแบบนั้นนะแต่ที่แน่ๆนี่หลายคนหันจับตาไปเบิ่งนายกใหม่ของไทยได้เรื่องนี้นะเพราะว่าอย่างฮู้บ่เขาเบิ่งว่า อันนายกใหม่ที่ขึ้นมานี่นะของทางฝั่งไทยว่าเขาจะตัดสินใจแนวใดเขาจะเฮ็ดจั่งใดนะเพราะว่าหลายฝ่ายเขากดดันบ่ให้เปิดด่าน ประชาชนไทยกดดันบ่ให้ เปิดด่านนะ ถ้าเปิดด่านออกมาเนี่ยถือว่า ท่านนายกก็ อาจจะมีปัญหากับประชาชนของ เพิ่นเองนะ แต่ที่แน่ๆนี่มันก็นะมันตะหงิดตะหงิดมันต้องมีอย่างหลายกว่านั้นนะ เพราะว่าถ้าเกิด การฟอกไตฟอกที่ใส่ก็ได้เพราะเรามีเงินนะเพราะเรามีเงินได้นะ แล้วเราอยากเข้ามาไทยให้อย่างล่ะ มันต้องมีนะ แต่ที่แน่ๆหัน เราหัน จิกหน้าอันฟูอินเซอร์เขมรทั้งหลายที่อ้างโอ๊ยปิดไปโลดนะห้าสิบปีหรือว่า อันร้อยปีหรือว่าห้าร้อยปีนะเห็นมโนมนาพากันแบบมโนแฮงนะ จึงได้ จิบ่อยู่ จิบ่อยู่ฮอดอันห้าร้อยปีซำบัดนี้ <laughs> การที่ ฮุนเซนจะเข้ามาฟอกไตอยู่ทางประเทศไทยนะหรือว่าเข้ามารักษาในประเทศไทยฮู้ว่ามันมันมันเบิ่งว่า ไอ้ที่อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายที่โม้ว่าเขมรเจริญนั่นแสดงว่าบ่แม่นแท้เนาะ แสดงว่าบ่แม่นแท้ได้เรื่องนี้นะถ้าเกิดว่าเขมรเจริญแท้นะเครื่องไม้เครื่องมือต้องพร้อมนะยกยาต้องพร้อมและที่แน่ๆ ประเทศที่เจริญหั่นเขาจะ มีแต่คนไปรักษานะ มีแต่คนไปรักษาได้ประเทศที่เจริญเนี่ยเบิ่งไทยนั่นแหละ ไทยขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่ อัน หนึ่งในอาเซียนที่หลายคนให้ความสนใจนะว่าเรื่องการรักษาอะไรอย่างเงี้ยแม้แต่ว่าทางฝั่งลาวเองก็หลายคนนะแทบจะ อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปรักษาในประเทศไทยแล้วเนาะคนลาวนะ เพราะว่า ประเทศเขาเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะและก็แพทย์หมอก็มีคนเก่งๆนะ แต่เขมรนี่ตี้ล่ะนะ มโนมนาว่าเป็นประเทศที่ เจริญนะเจริญจังใดคือผู้นำยังขอรักษาประเทศอื่นอยู่นะ เจริญในหมวดหมู่สังคมที่ว่า อัน ยาพารามันเป็นราคาหั่นบ่นะ เชื่อว่าในประเทศนี่นะมันต้องใช้ยาพาราหลายแหละนะ เขาบ่ฮู้จักอันว่าแพทย์หมอต้องใช้อุปกรณ์ใหม่ๆสินะนะเช่นอุปกรณ์ผ่าตัดอุปกรณ์พอกตรงพอกไตนะ เคยใช้แต่ยาพาราแล้วเขาก็เลยมโนมนาว่า เป็นประเทศที่เจริญบ่จักนะ <laughs> ถ้าเจริญก้อนไทยแทนบ่ดิ้นรนมารักษากันทางฝั่งไทยดอกนะ ไม่ว่าแต่ว่าอันฟูอินเซอร์ไดอันเขมรไดนะ หลายคนในที่ว่าว่าโอ้เขมรนี่เจริญเขมรบ่ง้อไทยนี่เป็นจังใดใกล้ตายอันอยากมาขอให้ไทยรักษาให้เห็นบ่อย่าว่าแต่ว่าประชาชนได้น่ะ ขนาดผู้นำยังขอเข้ามารักษาในไทยก็เบิ่งเอาว่าไทยหรือว่าเขมรเจริญ ตัดสินใจกันเอาเองนะเรื่องนี้นะเห็นเห็นกันอยู่นะค่อยให้สิบคะแนนกับสองคะแนนสิบกับสองนะเลือกเอานะ ไทยสิบเขมรสองนะคะแนนเด้ถ้าเกิดว่าเป็นผลโหวตกันนะ ประเทศที่เจริญแต่ว่าบ่มีไผกล้ารักษาโตนะแต่ประเทศที่บ่เจริญนะปูนว่า ขนาดว่าเว้าออกจากปากอย่างว่าปิดไปโลดปิดล้านร้อยปีห้าร้อยปีนะบาดเจ็บป่วยใกล้ตายเพราะว่ามาขอให้เขารักษาให้มาขอฟอกไต แต่ว่าการฟอกไตมันอาจจะเป็นข้ออ้างมันอาจจะมีอย่างหลายก็นั่นนะ แต่แนวใดก็ย่าเนาะเชื่อว่าคนไทยจะไปเยี่ยมอยู่ถ้าเกิดเรามารักษาในประเทศไทยแท้นะว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือว่าอย่างก็ย่าเชื่อว่ามีคนทางฝั่งไทยต้องไปเยี่ยมเราอยู่แหละนะ ติดตามเบิ่งนะ รักษาในเขมรซะเนาะจังใดก็ไทยเขมรจะได้มีการเปลี่ยนแปลงไวๆเกิดขึ้นนะ